โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องลักษณะคำที่มีตัวการันต์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม รับผิดชอบโดยคุณครู Monrudee Juljantharungsee จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำที่มีตัวการันต์ได้ ข้อสองนักเรียนสามารถเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำที่มีตัวการันต์ได้ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องเดิมนั่นก็คือในเรื่องของคำที่มีตัวการันต์กันนะคะเด็กๆ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของตัวการันต์ที่กำกับพยัญชนะตัวเดียว กำกับพยัญชนะหลายตัว และกำกับพยัญชนะและสระกันนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
ค่ะหยุดเต้นนะคะ เด็กๆครูรู้นะคะว่าเพลงโอปังกังนัมสไตล์เนี่ยมันเต้นมันมากนะคะ แต่เราต้องไปเรียนกันก่อนค่ะในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในเรื่องใหม่ค่ะ คือเรื่องของตัวการันนั่นเองนะคะ เด็กๆครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยงงนะคะว่าตัวไหนคือตัวการัน ตัวไหนเขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ เด็กๆยังใช้สับสนกันอยู่นะ แล้วตัวการันเนี่ยมีกี่ลักษณะ มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างคำมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอุ้มก็จะพาไปรู้จักตัวการันกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะ เราอย่าช้ากันเลยดีกว่า เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเต้นกันทีหลังนะคะ เด็กๆ ไปเลย อ่านี้เด็กๆ คะ เห็นตัวนี้ไหมเอ่ย ตัวนี้ค่ะเด็กๆ ส่วนใหญ่นะคะ จะเข้าใจว่าตัวนี้ค่ะคือตัวการัน แต่จริงๆ แล้วนะคะ ตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวการันนะคะ เด็กๆ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า ตัวทัณฑฆาตนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างนึงนะคะ คือไม้ทัณฑฆาตนั่นเองค่ะเด็กๆ ไม่ใช่ตัวการันนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัวทัณฑฆาตหรือไม้ทัณฑฆาตค่ะ จำไว้ดีๆนะคะเด็กๆ อ่ะเรามาทำความรู้จักกับตัวการันกันดีกว่าค่ะว่าคืออะไรนะคะ ตัวการันนะคะคือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้เช่นคำว่าสตางค์การ์ตูนช็อก ฟิล์มดาวเป็นต้นค่ะเด็กๆเห็นไหมคะคำว่าสตางค์เนี่ยตัวไม้ทัณฑฆาตนะคะอยู่บนตัวอักษรที่เป็นคอควายนั่นเองคือเราไม่ออกเสียงคอควายนะคะแต่ถ้าเราไม่ใส่ไม้ทัณฑฆาตนะคะลงไปตรงนี้ตรงคอควายนะคะเราก็จะอ่านออกเสียงว่าสตางค์นี่คือมีเสียงเขอะด้วยนะคะมีเสียงเขอะนั่นเองดังนั้นเราต้องใส่เพื่อฆ่าเสียงนี้ออกไปค่ะหรืออย่างเช่นคำว่าการ์ตูนนะคะถ้าเราไม่ใส่ไม้ทัณฑฆาตนะคะไว้บนรอเรือมันเราเราก็จะอ่านว่าการตูนนั่นเองนะเด็กๆหรือกาลาตูนได้หรือเปล่าไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องใส่ไม้ทัณฑฆาตหรือตัวทัณฑฆาตนะคะไว้บนรอเรือเพื่อฆ่าเสียงรอเรือทิ้งนั่นเองค่ะ อ่ะไม้ทัณฑฆาตนะคะคือเครื่องหมายสำหรับฆ่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงคือมีรูปดังนี้ค่ะคือมีรูปเหมือนลูกน้ำนะคะแต่คือเอาไว้บนตัว พยัญชนะหรือตัวอักษรนั้นที่เราต้องการที่จะฆ่าเสียงเสียงนั้นออกหรือฆ่าตัวอักษรนั้นออกนะคะเพื่อไม่ให้ ออกเสียงนั่นเองเมื่อใส่ไว้ปุ๊บก็คือฆ่าตัวนั้นทิ้งนะคะจำไว้ดีๆนะคะเด็กๆ อ่ะยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะเด็กๆตัวที่มีกอไก่และก็มีไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบนนั่นเองทั้งหมดตรงนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าตัวไหนเขาเรียกว่าตัวการันตัวไหนเขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะตัวที่เขาเรียกว่าตัวการันเนี่ยเด็กๆเห็นที่ครูชี้ไว้ไหมเอ่ยตัวการันเนี่ยค่ะคือตัวกอไก่นะคะคือตัวที่เราต้องการที่จะฆ่าเสียงนั้นออกคือฆ่าเสียงกอไก่ทิ้งนะคะแต่ตัวที่อยู่ข้างบนกอไก่เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตหรือตัวทัณฑฆาตนั่นเองนะคะเด็กๆเราก็เลยเรียกรวมๆตรงนี้ว่าตัวเนี้ยค่ะคือตัวการันนั่นเองไม่งงเนาะงงไหมเอ่ยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยดีกว่าค่ะและก็ก่อนที่จะไปรู้ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะเราต้องไปรู้รู้จักลักษณะของตัวการันกันก่อนนะคะเด็กๆไปเลยค่ะ ลักษณะของตัวการันนะคะเด็กๆก็จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะด้วยกันนะคะลักษณะแรกนะคะก็คือกำกับพยัญชนะตัวเดียวเอ๊ะนึกไม่ออกละสิท่าว่าตัวเดียวเป็นยังไงนะคะอ่ะสองคือกำกับพยัญชนะหลายตัวค่ะและสามกำกับพยัญชนะและก็สระค่ะ อ่ะเราไม่รีรอกันค่ะเราต้องไปทำความรู้จักกับลักษณะแรกกันเลยดีกว่าค่ะกำกับพยัญชนะตัวเดียวค่ะไปเลย กำกับพยัญชนะตัวเดียว ตัวอย่างตัวแรกนะคะเด็กๆคือตัวอย่างคำว่า เงินดาวค่ะอันนี้คือ คำว่าดาวเห็นไหมคะมีตัวนอหนูนะคะที่ถูกค่าเสียงออกแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ตัวธนาคารหรือไม่ธนาคารนะคะอันนี้เราก็จะอ่านออกเสียงว่าเงินดาว คือมีเสียงแบบหนึ่งคือเสียงตัว เอ็น นะคะไม่ได้นะคะเด็กๆมันก็จะแปลกๆนิดนึงเนาะดังนั้นเราต้องฆ่าเสียงนอหนูทิ้งค่ะทำไมเราถึงต้องมีตัวการันนะคะหรือว่าใช้ไม้ธนาคารมาฆ่าเสียงนั้นก็เพราะว่าคำศัพท์พวกนี้นะคะมาจากไหนเอ่ยเป็นคำทับศัพท์นั่นเองหรือว่าเป็นคำภาษาอื่นนะคะที่ไม่ใช่ภาษาไทยดังนั้นเราต้องฆ่าเสียงที่เราไม่ใช้ทิ้งเนาะเราก็เลยต้องมีตัวธนาคารหรือไม้ธนาคารนั่นเองค่ะอ่ะยกตัวอย่างตัวต่อมาค่ะคือคำว่าแพทย์ค่ะอ่ะแพทย์นะคะเห็นไหมคะค่าตัวไหนทิ้งเอ่ยคือค่าตัวยอยักษ์ทิ้งนะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ The Avenger นั่นเองค่ะก็คือกัปตันอเมริกานะคะอ่ะคือคำว่าการ์ตูนนั่นเองอ่ะค่าตัวเสียงรอเรือออกนะคะต่อมาอีกคำหนึ่งค่ะอันนี้เด็กๆในยุคสมัยนี้คือค่ะต้องมีนะทุกคนเลยนะคะคือโทรศัพท์นั่นเองค่ะเห็นไหมคะค่าตัวไหนทิ้งเอ่ยทอทหารค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ค่ะ นักกอล์ฟนั่นเองค่ะนักกอล์ฟคือค่าตัวเสียงตัวไหนออกพยัญชนะไหนออกคะอ่าตัวลอลิงนั่นเองค่ะเด็กๆอ่ะ ตรงนี้นะคะคือกำกับพยัญชนะเพียงตัวเดียวเห็นไหมคะว่าแต่ละคำเนี่ยค่าพยัญชนะเพียงตัวเดียวออกหมดเลยนะคะแต่ครูบอกว่า ลักษณะที่สองคือกำกับพยัญชนะหลายตัวใช่ไหมคะงั้นเราไปทำความรู้จักกับกำกับพยัญชนะหลายตัวกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะในลักษณะที่สองนะคือกำกับพยัญชนะหลายตัวหลายตัวยังไงเอ่ยก็คือไม่ใช่ตัวเดียวอะค่ะเด็กๆ <laughs> ก็คือจะเป็นสองตัวสามตัวขึ้นไปนะคะบางคำก็อาจจะมีถึงสี่ตัวเลยก็มีนะแต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นคำที่ยกเลิกใช้ไปแล้วเนาะดังนั้นก็จะมีหลักๆคือจะมีสองตัวกับสามตัวนะคะ เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่า กำกับพยัญชนะหลายตัว ไม้ธนาคารหรือว่าตัวธนาคารนะคะที่กำกับพยัญชนะหลายตัวยกตัวอย่างคำเช่น เวทมนต์ค่ะ ใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะก็ต้องรู้จักนะคะว่าเวทมนต์เนี่ย คืออย่าอะไรนะคะแล้วก็เขียนอย่างไรนะใครเป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์ครูคิดว่าน่าจะนึกออกนะคะ อ่ะต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งคำนี้เราเห็นทุกคืนเลยค่ะไม่ใช่ดาวนะคะเด็กๆดาวไม่มีตัวการันนะคะนั่นก็คือคำว่าพระจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าทั้งคำว่าเวทมนต์แล้วก็พระจันทร์นะคะคือค่าพยัญชนะตัวไหนทิ้งเอ่ยอ่ะเวทมนต์เนี่ยคือค่าตอรอนะคะทิ้งอ่านคำว่าเวทมนต์คือเราไม่ออกเสียงตอรอนะ อีกอันนึงค่ะคือพระจันทร์นะคะพระจันทร์เราก็อ่านแค่ พระจันทร์เราไม่อ่านทอรอออกเสียงมาด้วยนะคะถ้าเกิดเราเอาออกนะคะเราก็จะอ่านว่าพระจันทละอย่างนี้นะคะก็ไม่ได้หรือว่าพระจันทรอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะดังนั้นเราต้องค่าเสียงทหารแล้วก็รอเรือออกนะคะในคำว่าพระจันทร์ไอ้คำนึงค่ะ คือคำว่าภาพยนตร์นั่นเองเห็นไหมคะเมื่อกี้กัปตันอเมริกามาแล้วอันนี้มา Avenger Endgame เลยนะคะคือภาคสุดท้ายของ Avenger นั่นเองใครเป็นแฟน Marvel เนี่ยครูคิดว่าต้องรู้จักนะคะอันนี้ค่าเสียงตอรอเช่นเดียวกันค่ะ ไอ้คำนึงค่ะอันนี้ใครอยากเป็นวิทยาศาสตร์บ้างเอ่ยยกมือขึ้นค่ะเด็กๆนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ค่าเสียง ตอรอเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะส่วนใหญ่คือค่าตอรอเนี่ยเยอะมากและอีกอันนึงค่ะในเมื่อมีวิทยาศาสตร์แล้วเราก็ต้องมีคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะเห็นไหมคะวิชาศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์เอ่อ ภาษาศาสตร์อย่างนี้นะคะแม้แต่ชื่อคณะครุศาสตร์แบบนี้ก็คือเป็นพยัญชนะหลายตัวหมดเลยนะคะเด็กๆยังไม่หมดค่ะ มีอีกค่ะ เรายังอยู่ในกำกับพยัญชนะหลายตัวนะคะเด็กๆเห็นตัวละครสองตัวที่คุณครูเนี่ยเอามาขึ้นให้ไว้ไหมเอ่ยสองตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูการ์ตูนนะคะเกี่ยวกับผู้วรรณคดีเกี่ยวกับพวกรามเกียรติ์ต่างๆนะเราก็จะรู้จักตัวละครสองตัวนี้นะคะที่มีกายสีเขียวกับกายสีเหลืองนั่นเองอ่ะครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็แบบกายสีเขียวพระรามแน่เลยไม่ใช่นะคะเด็กๆพระรามไม่มีกำกับพยัญชนะหลายตัวนะคะไม่มีนะอ่ะนึกดีๆค่ะอีกองค์หนึ่งค่ะที่มีตัวการันนะคะหรือว่ามีไม้ทัณฑฆาตที่กำกับเพื่อค่าเสียงนั้นไว้นะคะอ่ะ กายสีเขียวค่ะมาดูที่กายสีเขียวก่อนนะคะคำคำนี้ค่ะคือคำว่า พระอินทร์นั่นเองพระอินทร์กายสีเขียวนะคะเด็กๆและอีก ข้างๆค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะคือที่มีกายสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ค่ะหรือตัวละครตัวนี้นะคะเป็นน้องของพระรามนั่นเองค่ะใครนึกออกบ้างเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก น้องของพระรามคือใครนะน้องของพระรามคือใครนะ อ่ะใช่ค่ะคือพระลักษณ์นั่นเองค่ะพระลักษณ์นั่นเองเห็นไหมคะระหว่างพระลักษณ์กับพระอินทร์นะคะกำกับพยัญชนะหลายตัวจริงๆค่ะโดยเฉพาะคำว่าพระลักษณ์เนี่ยถึงสามตัวกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยแหละค่ะคือตัวอย่างกำกับพยัญชนะหลายตัวต่อไปนะคะเด็กๆเราจะไปทำความรู้จักกับการกำกับพยัญชนะนะคะแล้วก็สระค่ะเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ กำกับพยัญชนะและก็สระค่ะเป็นลักษณะที่สามนะคะของลักษณะของตัวการันนั่นเอง เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆว่ามีตัวอย่างคำว่าอะไรบ้าง กำกับพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ อันนี้เด็กๆอาจจะสับสนหรือค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าพอใส่สระมาแล้วเราต้องออกเสียงไหมอ่าดังนั้นจำให้ขึ้นใจค่ะเด็กๆว่าถ้ามีไม้ทัณฑฆาตนะคะอยู่บนตัวอะไรก็แล้วแต่ละสระอยู่ตรงตัวนั้นนะคะคือคำคำนั้นหรือตัวตัวนั้นนะคะไม่ออกเสียงคือค่าเสียงนั้นทิ้งไปเลยนะคะเด็กๆตัวอย่างคำแรกค่ะคือคำว่าพันไม้นะคะหรือเด็กๆจะไม้พันก็ได้นะคะอ่าเห็นไหมคะว่าตัวที่ถูกฆ่าทิ้งคือตัวทอทงสระอุนะคะเพราะว่ามีไม้ธนค่านะคะอยู่ข้างบนนั่นเองคือค่าเสียงนี้ทิ้งนะคือค่าพยัญชนะนี้ทิ้งนะคะอีกคำหนึ่งค่ะในเมื่อเราเนี่ยเป็นคนศาสนาพุทธนะคะเราก็จะมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราจะยึดถือยึดจิตใจเหนี่ยวนำจิตใจแบบว่าแบบในทางที่ดีเนาะแบบว่าเอาไว้สักการะนะคะอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเห็นไหมคะมีค่าถังมีค่ากี่ตัวคะสองตัวนะคะก็คือเป็นตัวดอเด็กสระอิแล้วก็ไม้ธนคาตอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ทอทงสระอินั่นเองเนี่ยแหละค่ะคือการกำกับพยัญชนะแล้วก็สระพร้อมกันนะคะในเรื่องของตัวการันนั่นเองอีกคำหนึ่งค่ะใครเคยไปจังหวัดนี้บ้างเอ่ยคือคำว่ากาฬสินธุ์นั่นเองค่ะมีจังหวัดไหนอีกไหมคะที่มีตัวการันหรือว่ามีไม้ธนคาตอยู่บนอยู่บนไหนเอ่ยอยู่บนพยัญชนะนั้นๆนะคะอายกตัวอย่างที่ครูยกมาให้ก็คือคำว่ากาฬสินธุ์เห็นไหมคะสินถ้าเราไม่เอาไม้ธนคาตไว้ข้างบนทอธงนะคะเราก็จะอ่านว่ากาฬสินธุ์กาฬสินธุถูกไหมคะแต่ไม่ได้นะดังนั้นเราต้องฆ่าเสียงนี้ทิ้งนะคะเราก็เลยต้องเอาไม้ธนคาตนะคะมาไว้บนทอธงนั่นเองอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับสามลักษณะของการกำกับพยัญชนะนะคะของตัวการันนั่นเองเราไปเล่นเกมทบทวนกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะแยกออกไหมเอ่ยว่าอันไหนเนี่ยกำกับพยัญชนะตัวเดียวกำกับพยัญชนะสองตัวสามตัวหรือพยัญชนะแล้วก็สระนะคะมาดูลักษณะตัวการันรอบตัวกันเถอะอ่าเราต้องมาดูลักษณะรอบตัวของเรานะคะว่าตัวการันที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยหรือว่ารอบตัวเราเลยนะคะอย่างเช่นมองใกล้ๆเวลาที่เราดูทุกวันเนี่ยโทรศัพท์แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือทีวีหรือที่เราเรียกว่าโทรทัศน์นะคะอันนั้นก็มีตัวการันเหมือนกันดังนั้นครูก็อยากจะทำความรู้จักนะคะว่าเด็กๆเนี่ยรู้ไหมเอ่ยว่าตัวไหนเป็นตัวการันตัวเดียวนะคะหรือว่ากำกับพยัญชนะตัวเดียวกำกับพยัญชนะหลายตัวกำกับพยัญชนะและก็สระนะคะเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกดีกว่าค่ะครูมีเวลาให้ทั้งหมดห้าวินาทีนะคะเด็กๆ อ่าข้อแรกของครูขึ้นมาแล้วนะคะโดยครูจับเวลานะคะห้าวินาทีโดยจะมีนกบินผ่านอยู่ข้างบนนะคะถ้านกบินสุดขอบเมื่อไหร่นะคะอันนั้นก็คือหมดเวลาค่ะ ภาพแรกนะคะคือภาพของนะดารานะคะศิลปินนักร้องค่ะคนนี้ค่ะคือครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องรู้จักนะคะเขามีชื่อว่าโอ๊ตปราโมทย์นั่นเองอ่ะโอ๊ตปราโมทย์นะคะมีตัวการันหรือไม้ธนคาตอยู่บนตัวไหนคะกำกับพยัญชนะกี่ตัวเอ่ย ใช่ค่ะกำกับพยัญชนะเพียงตัวเดียวนะคะก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองใครเก่งมากตบมือค่ะ คนที่สองนะคะคนคนนี้ค่ะครูเชื่อว่าเป็นดาราที่รูปหล่อค่ะแล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเป็นแน่นอนค่ะเขามีชื่อว่าบอยปกรณ์ค่ะอ่ามีตัวการันพยัญชนะกำกับไว้กี่ตัวคะ ใช่ค่ะตัวการันกำกับพยัญชนะเพียง แค่ตัวนอเนนเท่านั้นค่ะใครเก่งมากปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งค่ะเด็กๆ อ่ะและภาพที่สามค่ะครูเชื่อว่าภาพภาพนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักค่ะซีรีส์เกาหลีนั่นเองค่ะอ่ามีตัวการันกี่ตัวคะ มีกำกับพยัญชนะตัวไหนคะ ใช่ค่ะก็คือตัวยอยักษ์ตัวเดียวนั่นเองนะคะที่มีไม้ธนาคารกำกับอ่ะใครปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ อันนี้ก็จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะเป็นคำว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่นเองนะคะอ่ะกำกับพยัญชนะกี่ตัวคะหรือว่ามีทั้งพยัญชนะแล้วก็สระดูดีดูดีๆนะคะเด็กๆ อ่ากำกับพยัญชนะคือตัวยอยักษ์แล้วก็ตัวดอเด็กที่มีสระอิแล้วก็ไม้ธนาคารนะคะดังนั้นมีสองอย่างนะ ถ้าภาพนี้หรือคำคำนี้นะคะใครดูออกนะคะเก่งสุดๆไปเลยค่ะปรบมือ สุดท้ายค่ะภาพสุดท้ายเห็นไหมคะถือธงแดงมาเลยอาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะคะโอเคนะคะในสิบ สิบสองราศีนั่นเองใครดูก็ต้องรู้นะคะว่าชื่ออาจารย์ลักษณ์เนี่ยมีตัวการันนะคะคือตัวอะไรหรือว่ามันมีไม้ธนาคารอยู่บนตัวไหนบ้างนะคะอ่ะลองดูสิคะ ใช่ค่ะมีตัวการันเพียงตัวเดียวนะคะก็คือตัวยอยักษ์ที่อยู่ตรงคำว่าอาจารย์นะคะแล้วก็มีกำกับพยัญชนะหลายตัวตรงคำว่าลักษณ์นะคะตรงชื่อของอาจารย์เขานั่นเองคือสอ ฤาษีนะคะกับนอเนงการันนั่นเองค่ะกับนอเนงไม้ธนาคาตนะคะใครตอบถูกหมดทั้งห้าข้อนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆเรียนภาษาไทยออนไลน์มันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะช่วงนี้นะคะอยู่ในยุคโควิดเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของคำที่มีตัวการันกันแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่การบ้านของเรากันบ้างนะคะ การบ้านของเรานะคะ กิจกรรมก็คือ ให้นักเรียนอ่านคำแล้วเลือกคำไปเขียนให้ตรงกับภาพนะคะเด็กๆ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เน้นลายมือเต็มช่องนะคะเด็กๆ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำงานเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งไลน์ให้กับ teacher ส่วนตัวนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ